วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับวันนี้ทำงานอยู่แล้วเจอคนไข้ความดันสูงเนี่ยหลายๆคนมากเลยนะครับความดันสูงในที่นี้นะวันนี้ที่เจอเนี่ยก็คือสูงกว่า 140 มิลลิเมตรประหลอดขึ้นไปนะครับทีนี้ความดันโลหิตของเรามันจะมี 2 ตัวตัวบนเนี่ยเรียกว่า systolic pressure ความดันตัวล่างเนี่ยเรียกว่า diastolic pressure ความดันตัวบนเป็นความดันตอนที่หัวใจเราบีบตัว ความดันตัวล่างเป็นความดันตอนที่หัวใจเราเนี่ยคลายตัว หัวใจของคนเรามันต้องมีการบีบและการคลายนะครับ บีบเพื่อนำเลี้ยงเนี่ยนำเลือดเนี่ยเข้ามาที่หัวใจห้องบนขวานะครับหรือว่า right atrium นะครับแล้วก็ปล่อยเลือดออกไป ก็คือปล่อยจากหัวใจห้องล่างซ้ายก็คือleft ventricle นะครับเพื่อไปเลี้ยงทุกส่วนของร่างกาย เลือดที่เข้าสู่หัวใจห้องบนขวา อันนี้เป็นเลือดที่เสียก็จะได้มาจากส่วนบนของร่างกาย แล้วก็ส่วนล่างของร่างกายนะครับเป็นเลือดที่ใช้มาแล้ว ส่วนเลือดที่ออกจากหัวใจห้องล่างซ้าย อันนี้เป็นเลือดที่มีออกซิเจนและเพราะว่าผ่านการฟอกที่ปอดแล้วนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยออกซิเจน ก็พร้อมที่จะใช้งานในทุกส่วนของร่างกายนี่อันนี้ที่มาของความดัน 2 ตัวนะครับ ทีนี้ความดันสูงเกิดจากอะไรได้บ้าง 1 เกิดจากการรับประทานยาเช่นยากลุ่มสเตียรอยด์ยาสเตียรอยด์คืออะไรนึกภาพเวลาไปซื้อยาตามร้านชำนะครับ ยาชุด 2 เม็ด5 บาท 3 เม็ด10 บาทอะไรอย่างเงี้ยที่กินปุ๊บตื่นมาหายเลยอย่างเงี้ยครับเนี่ยยาชุด ข้อดีของมันก็คือกินแล้วหายเลย ข้อเสียของมันก็คือทานไปเยอะๆอะครับจะทำให้ความดันเราสูงได้ ข้อต่อมาก็คือการทานเครื่องดื่มชูกำลังชากาแฟ หรือสารกระตุ้นประสาทอื่นๆ นึกภาพประสาทของเราเนี่ยอยู่ปกติ ทีนี้เวลาที่เราทานยากระตุ้น หรือสารกระตุ้นประสาทเข้าไป มันจะเหมือนกับไปตีประสาทเราครับ ให้ประสาทเราตื่นตัวตลอดเวลา ระบบประสาทเราก็จะสั่งการมาที่หัวใจว่าหัวใจต้องรีบปั๊มเลือดนะรีบปั๊มเลือดจะได้สูบฉีดจะได้แบบกระฉับกระเฉงขึ้นมานี่ครับในที่นี้ก็อาจจะเป็นพวกกาแฟ M150 สปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยครับรวมถึงสารเสพติดด้วยนะครับก็จะทำให้ความดันเราสูงขึ้น เพราะว่าหัวใจเราก็จะปั๊มเลือดปั๊มเลือดเยอะขึ้นนะครับอันต่อมาก็คือการทานอาหารรสจัดนะครับไม่ว่าจะเป็นเผ็ดจัดเปรี้ยวจัดหวานจัดเค็มจัดต่างๆนะครับอันนี้ก็ทำให้ความดันโลหิตเราสูงได้เช่นกัน รวมไปถึงอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการมีไขมันในเลือดสูง นึกภาพนี่คือหลอดเลือดของคนเรา การที่เรามีไขมันในเลือดเนี่ยครับมันจะทำให้ช่องรูของเลือดเนี่ยมันน้อยลง พอน้อยลงเสร็จปุ๊บมันก็จะสูบฉีดแรงขึ้น พอสูบฉีดแรงขึ้นนะครับ ร่างกายเราจำเป็นต้องใช้เลือดอยู่ตลอดเวลา พอมันสูบฉีดพอมันมีไขมันในเลือดนะครับ เลือดก็จะไปเลี้ยงส่วนต่างๆ ได้น้อย หัวใจก็จะปั๊มเลือดได้เร็วขึ้น ก็จะปั๊มเลือดเยอะขึ้น แรงขึ้น เร็วขึ้น เพื่อที่จะให้เลือดเนี่ยเพียงพอที่จะเลี้ยงอวัยวะส่วนอื่น นี่คือปัจจัยต่างๆ เพราะฉะนั้นเลี่ยงปัจจัยต่างๆ ที่พูดมานะครับเพราะใครที่ทานอาหารรสจัดก็ต้องดื่มน้ำเยอะๆ เลี่ยงอาหารรสจัดลง ดื่มน้ำเปล่าเยอะๆ ฉี่บ่อยๆ นะครับ ก็จะทำให้ระดับไขมันระดับความดันของเราเนี่ยปกติลงมาได้ รวมถึงยาอื่นๆนะเลี่ยงด้วยนะครับ